เพื่อนๆคะวันนี้เรามาดูอินทผลัมของเรา ที่ไม่ได้ผสมเกสรค่ะ แต่น้องก็ติดลูกให้ เป็นอินทผลัมที่เราซื้อต้นเล็กมาปลูกต้นละ150 บาทค่ะ ซื้อมาจากแม่ค้าที่เป็นเพื่อนกันค่ะ คือพี่นันบ้านแกอยู่ท่าม่วง แต่ว่าไปขาย ต้นไม้อยู่ที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจค่ะ มีผลไม้หลายอย่างค่ะ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับด้วยค่ะ ไม้อะไรที่ว่าหายากหรือว่าหาไม่ได้ค่ะ ไปติดต่อพี่เขาได้ค่ะเดี๋ยวพี่เขาหาให้ได้ค่ะ พี่นันจะมาขายต้นไม้ผลไม้ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ ที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจ เราไปดูอินทผลัมของเรากันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ กว่าเราจะมาก็มีคนมาตัดแต่งกิ่งให้แล้วค่ะ ไม่งั้นหนามทิ่มค่ะ โอ้โหหนามทิ่มปวดมาก เราก็ได้ป้าแก้มมาค่ะ เพราะว่าป้าแก้มเป็นเจ้าของสวนค่ะ รู้หมดค่ะว่าต้นอะไรอยู่ตรงไหน เป็นไงคะเพื่อนๆ อินทผลัมของเรา ออกแบบธรรมชาติค่ะ เกสรก็ไม่ได้ผสม แต่รู้สึกว่าจะมีร่วงไปบ้างค่ะ อยู่แบบธรรมชาติค่ะ เราก็มาลุ้นกันค่ะว่าอินทผลัมที่ไม่ได้ผสมเกสรจะสุกหรือจะร่วงหมดค่ะ ส่วนเราพื้นที่น้อยค่ะ อยากมีต้นไม้ทุกชนิด อย่างละต้นก็พอละค่ะ